มีอาการพูดตามในประโยคที่ไม่เข้าใจนะคะ พูดตามเรา การพูดตามคืออย่างนี้ ถ้าสมมติว่า ลูกจะระบายสี หรือลูกจะทำอะไรดี แล้วเขาพูดตามเราว่าทำอะไรดีนะคะ คือเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร ให้เรามีความชัดเจนนะคะ เช่น ลูกจะระบายสี เราก็ยกสีขึ้นมาเลย ระบายสี ลูกจะระบายสี หรือลูกจะเล่น กระดาน แต่งหน้า กระดานหรือสี นะคะ แล้วเราก็ย่อคำลงมา กระสี สีหรือกระดานดี อันไหนดี อันนี้คือ ความชัดเจนที่จะทำให้เด็กเข้าใจง่ายขึ้น เหมือนเขาชัดเจนว่าเขาเห็นชัดนะคะ เห็นสิ่งนั้นเข้าใจสิ่งนั้น รู้สึกได้จริงๆ ถ้าเราถามว่าลูก เย็นไหม ร้อนไหม นั่นคือเขาจะต้องรู้สึกได้จริงๆนะคะ เห็นจริง รู้สึกจริง สัมผัสได้จริง ได้กลิ่นจริงๆ รับรู้จริงๆนะคะ ถ้าเราถามปากเปล่าแล้วลูกพูดตาม แสดงว่าเขา ยังไม่ชัดเจนกับคำเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเรามีของให้เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รับสัมผัสที่ชัดเจนมากขึ้นได้ลงมือทำนั่นเองนะคะ จับเห็นทำนะคะ ถ้าเป็นอาหารก็ได้กลิ่น ลูกจะกินอะไรลูก จะกินส้มหรือจะกินกล้วย เห็นด้วย ส้มหอมจัง ใช่ไหม ชวนกันคุย ชวนกันดม ชวนกันรู้จักสิ่งเหล่านั้นได้จริงๆนะคะ คำถาม ปลายเปิด ถ้าถามไปแล้วไม่เข้าใจให้มีสิ่งของให้เห็นจริงๆ ยกขึ้นมาให้เห็นจริงๆ ลูกจะกินกล้วย หรือลูกจะกินส้ม อันไหนดี กล้วย หรือส้ม ถ้าเขายังไม่ตอบเรา เขาจะกินส้ม เขาเดินมาหยิบเลย อ๋อ จะกินส้ม ส้มอร่อยเหรอ ลูกชอบส้มใช่ไหม ว้าว ชอบส้มนี่นะ ส้มอร่อย เราก็ว่าไปนะคะ เป็นกระจกสะท้อนให้ เติมคำให้นะคะ